ก็คือฟอร์ดนั่นแหละนะครับ เราก็นิยมครับ มันทน ยอมรับว่ามันทนจริงๆครับนิวฮอลแลนด์เนี่ย แต่ปัจจุบัน สมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มี รถใหม่เข้ามานะครับ จะเป็นรถมือสองฟอร์ด ก็พอคูโบต้ามาใหม่ๆเนี่ยนะครับ การเข้าถึงก็ง่ายขึ้น เราก็เลยต้องหันหน้าไปภักดีกับค่ายสีส้มนะครับ ย้ำว่าค่ายสีส้มนะ ไม่มีนัยยะอะไร สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ วันนี้ผมจะพา ไปรับชม เจ้าฟอร์ดนะฮะ ที่ 4.75 ตัวนี้เคยผ่านผลงานการฉายลงจอของช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรมาแล้วนะครับ เป็น ปลูกอ้อยนะครับ คลิปนั้นนะครับปลูกอ้อยอยู่2คลิปนะครับ ของเสี่ยใหญ่เขานะครับไล่ข้างเคียง นะครับ ท่านนิยมนิวฮอลแลนด์นะครับ นิวฮอลแลนด์มันก็คือฟอร์ดนั่นแหละนะครับ เราก็นิยมครับมันทนยอมรับว่ามันทนจริงๆครับนิวฮอลแลนด์เนี่ย แต่ปัจจุบัน สมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มี รถใหม่เข้ามานะครับ จะเป็นรถมือสองฟอร์ด ก็พอคูโบต้ามาใหม่ๆเนี่ยนะครับ การเข้าถึงก็ง่ายขึ้น เราก็เลยต้องหันหน้าไปภักดีกับค่ายสีส้มนะครับ ย้ำว่าค่ายสีส้มนะ ไม่มีนัยยะอะไร75แรงม้าครับเครื่องยนต์ดีเซล แต่ผมไม่แน่ใจเรื่อง common rail หรือเปล่านะครับ เพราะว่า รถแทรกเตอร์ในประเทศไทยนี่ไม่ค่อยจะยังไม่ไปถึง common rail นะครับ ก็จะมีแต่คูโบต้าแม็ก135เท่านั้นนะตัวใหญ่นะครับ มันจะไม่เหมือนวงการรถ10ล้อนะครับหรือว่ารถปิกอัพ ที่ ฮิตคำว่า common rail อันนี้ยังเป็นดีเซล direct injection ธรรมดาเนี่ยแหละครับ เสียงนิ่ม นะครับ ไม่ได้ดัดแปลงท่อเหมือนรถของเรา นะครับ เก็บหัวงานนะครับ4มุม คือไถนาเนี่ยจะไม่เหมือนไถไร่นะครับต้องเก็บมุม นะครับ เตรียมจะหยอดข้าวนะครับ เสียงนุ่มนะครับ ไพเราะเสนาะหูมาก ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ อย่างของเรามัน 90 แรง 95 อันนี้ 75 นะครับ ก็จะเป็นขนาดยอดนิยมนะครับ ที่นี่ครับ สารพัดประโยชน์แค่นี้แหละครับ ใช้ดีผมมองนะ กำลังดี เข้าถึงง่าย ราคาล้านปลายๆ นะครับ ปรับหางมานิดนึงครับ ไถไปเด้อ ไถไปเด้อ เฮ็ดไปเด้อ ดินในนาเนี่ยจะไถง่ายครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบก็กดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ